เห็ดแดงกองามๆค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องหนูนิตาพาจวดนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ มื้อนั้นเก็บเห็ดแดงกอนะคะเอ่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ถ่ายวิดีโอยาวๆให้เบิ่งแน่นะคะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ มาหาเห็ดแดงกออีกคือเก่าหมายเดิมนะคะ ว่าสิหมานคือมื้อนั้นบ่นะคะก็ตามมาเลยค่ะ ต้องไต่ไฟก่อน เอาค่ะ ดอกแรกแหกหมาน ของวิดีโอมื้อนี้ ขออนุญาตเก็บ โอ้ สวยมากเลยค่ะ ยังมืดๆอยู่นะจ๊ะ สวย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  สวยมาก ไม่ใช่ตะกร้า ตะกร้าได้สามดอกแล้วค่ะ มาเลยพ่อเห็นหน้าแม่ไหม เห็นหน้า ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้นะคะ โอเค สวยมากเลยพ่อได้ไหมพ่อ สว่างไหม ค่ะ มาเบิ่งตะกร้าค่ะ ตะกร้าก็ได้หลายเติบแล้ว <laughs> พ่อ เห็นบ่เห็นดอกบ่ เห็นไหม ชัดไหม นี่ค่ะ นี่ เห็ดแดงกอ เบิ่งนี่ตะกร้า อี นี่ดิโอ้เห็ดแดงหน่อย แดงหน่อยก็เอานะคะ แดงหน่อยก็ถ่ายเลย โอ้ยดอกงามเลย นี่ ใส่ตะกร้า ว้าว โอ้นี่บานเป็นเครื่องเลย อ่า อ่าโอ้เถาเมื่อน้ำห่อได้อยู่บ่เนี่ย เอาใกล้ๆเลยค่ะ นี่ โอ้ยเถาเถาเถา อ่า นี่แม่ เห็ดอะไรอยู่ตรงนี้ เห็ดกอมานไทยบ้านเพิ่นเอิ้น แกงแสบคือกันนะคะ กอมาน อ่าโอ้ยมาแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งตะกร้า
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะค่ะ เรามาเบิ่งเก็บเห็ดกันต่อค่ะ
เห็ดแดงกองามๆค่ะ สวย อ่า ดอกนึง เฮ็ดนั่นมันระวังระวังสิ โอ้โห ดอกสวยๆ อ่า อืม เฮ็ดข้าวแป้ง ข้าวแป้งเด้อพี่น้องกินได้เด้อนี่เด้อ เฮาเวลาเฮาจับมันจะเป็นเหมือนแป้งเมื่อๆ อืม โอ้ขาวดินดอกใหญ่ฮะค่ะ อืม ขาวดินดอกใหญ่มาก วางไว้ก่อนก็ได้ด้วย อ่า อืม อ่า เป็นคอดอกงาม งามแห้ง ไม่ต้องคนก็ได้ไป นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งโอ้ก็เป็นแนวนี้แล้วแบบ กินได้ป่ะเนี่ย หมูป่ะ อืมมันหมูค่ะพี่น้องเสียดายเด้ เอาไว้ก่อน <laughs> อืม อ้าวนี่ดอกนึง สวยๆค่ะอันดอกนึงพอ ใส่ตะกร้าอ้ามือนี้ส่งสีมานได้ละ ดอกนึง โอเค ไป เดินทางกันต่อ โอ้ดอกหนึ่งคือเท่าใจ โอ้ยเท่าเท่าแต่ยังแข็งอยู่ อ้าว อ้าว เริ่มกินกระต่าย นี่ เห็ดกอมานค่ะโอ้เท่าอยู่บ่เนี่ย สวยอยู่ดอกแข็งอยู่ อ่า โอ้ จูมมันค่ะ จูมเล็กๆ ดูตะกร้าอ้าว นั่นแหละนั่นแหละพี่น้องมันนี่ อ้าวมีดอกไงมัน โอ้ย อืม นี่ อ้าวนี่บ่ โอ้นั่นดอกนึงพ่อ อือหือ นี่ แล้ว โอเค ดอกหนึ่งมันเหลือเขาพี่น้องเออ สวยงาม ไก่เลยให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เห็น นี่ สวยแห้ง ใส่ตะกร้าค่ะ ดอกนึงค่ะขึ้นไปเลยค่ะ ว้าวสวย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  นี่ สวยค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยแห้ง อ้าวมาเด้อมาเด้อ อ้าวโฮมนี่ได้ดอกนึงพี่น้อง โอ้แบบสวยเลย อืม อืม ใส่ตะกร้าค่ะ อ้าวมื้อนี้มาสรุปเห็ดนะคะ มื้อนี้บ่หมานปานใดนะคะได้เครื่องตาเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้นะคะ แฟน เอฟ ซี นะคะก็ขออนุญาตฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ เอ่ออย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดอ่าถูกใจให้เด้อค่ะเพื่อบ่เป็นการผ่านในคลิปต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ